ใส่เฮ็ดแล้วไหมฮะบ่ดึงบ่ดึงบ่ดึงมันสิบาดมือ มาเลยแม่มาถ่ายคลิปมาแม่ไม่ไว้สวัสดีครับปาลุงก่อนสวัสดีครับ ยกมือ
สวัสดีค่ะปะลุงเร็ว
สวัสดีครับปาลุงเอาเนยเฮ็ดให้เบิ่งได้นี่เร็ว
สบายดีปะลุง
เร็วเร็วเร็ว
เร็วครับ
อืมเพิ่นเฮ็ดแล้ว ตื่นแล้วปาลุงเอ้ยตื่นแต่โดนได้แล้วเมื่อยเหล่นเลยอืมยิ้มหวานโซฟัน ปิ๊งปิ๊งห้องแม่ ห้องแม่ดูสวัสดีครับเว้าน้ำก้มหัวลงน้ำครับ <laughs> จับ <laughs> หาเบาใหม่ดูครับเบาใหม่ดูเบาใหม่ดูครับดูครับโดยดูครับ
โอ้ยน้องฟัง
ห้องแม่ดูห้องแม่ดูโอ้ยห้องแม่ดูเอ๊ะห้องพ่อดูเออ
ห้องปลาปลาดู
ว่าดูเฮียนว่าวดูเฮียนว่าวดูพออยากว่าวอยู่หายังพันออกเอาบ่เขียนเจน่ามาตีปากบ่จึงว่าเป็นบ่ปัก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 เดี๋ยวไปนี่ไหนคือสิว่าเป็นอืมน่ะห้องมาดูห้องมาดู
ทำนะเห็นนั่นนี่แล้วทำเลยโอ้ยทำเห็นนั่นนี่
ร้องเพลงอีหยังก่อนนะชาวังใดนี่นะน้องเฮ็ดตามนะ
เต้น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 ขับรถอีแตนมันพวงมาลัยเลี้ยวขวาเลี้ยวมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวมาเลี้ยวซ้ายหมุนพวงมาลัยเลี้ยวไปเลี้ยวมาโยตึงตึงแล้วก็โยตึงตึงเด้อ
นี่
คุณเห็นอันนี้แล้วงามนะเห็นอันนี้อันนี้
เออ เก่ง ปิ๊งปิ๊งให้ป้าให้ลูกมั้งเนี่ยปิ๊งปิ๊งเออสวัสดีครับเลขสิออกหยังเลขนะ
สิออกหนึ่งบ่มีหนึ่งบ่มีเลขหนึ่งบ่เออมีเลข
อืม
มีเลขศูนย์ดูมีเลขศูนย์อยู่มีเลขศูนย์ด้วย
เออ <laughs>
มีเลขมีเลขสามอยู่มีเลขสามอยู่
อืมมีบ่
มีเลขมีเลขหาอยู่มีเลขหาอยู่
อืมน่ะ
มีเลขเก้าอยู่มีเลขเก้าอยู่มีบ่มีบ่
อืมผม
เลขแมวหรือเลขหยังเลขแมวบ่เลขป้าบ่
<laughs> เลขฟ้าบ่ ให้ชื่อท่านมายกมือขึ้น ห้องแม่ให้ป้าลุงฟังดู
แม่
ห้องแม่ดู
แม่
แม่ ห้องพ่อดู ห้องดูพ่อนะ
เออ
เล่นกับเอื้อยเอื้อยนัชชาก็เลิกเรียนกลับมาเอื้อยเนยก็เลิกเรียนกลับมาแล้วนัชชาสบายดีปะลุง
สวัสดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
โดย เป็นได้ไปสอบไปเซ็งมื้อนี่นะ ยากบ่
หมดมือมือนี้นะผัก
มื้ออื่นนะ
มืออื่นก็ผัก
มื้อนี้ก็พักบ่
อืม อือก็ผัก
มื้อนี้ได้เข้าอยู่โรงเรียนนะ
เขา
พักแล้วเซ็งแล้วแล้วล่ะบัดนี้ ใช่เออเบิ่งเพิ่นเบิ่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอะไรอันนั้นน่ะ
วันจันทร์นะสิขึ้นห้องอ่ะ
อืมวันจันทร์นี่จังไปอีกเทื่อนึงบ่
วันจันทร์ยังบ่ได้ขึ้นห้องเพราะว่าสีอันนั้นก่อน
เฮ็ดอะไร
ที่ กวาดห้องก่อนยังขึ้นอนามัยห้อง
อืม วันจันทร์อีกไปอีกเทื่อนึง
ใหญ่ห้อง
อืมโอ้น้องเนยสิได้อัน ขึ้นห้องปสามแล้วเด้อป้าลุงเย้ได้ไหม
ปิดเทอมก่อนได้
เออบัดใดก็ขึ้นก่อนเด้ ได้ขึ้นอยู่ดอกน้องเนยกับน้องณัชชานี่เขาเก่งอยู่เอาตัวรอดก็ง่าย
วิชาคณิตศาสตร์เขาแล้วแต่ว่าน้องว่าเขาแล้ว
อืม ใช่ลูกใช่มื้อนี้เซ็งยังมื้อนี้นะ
เพลง เพลง
ตกได้ลูกตกได้มาเด้อมาเด้อ
เพลงคุณสมบัติ เมื่อนี้นะเสียงคุณสมบัติ
หัว มื้อนี้เซ็งคุมสมบัติ ไปเบิ่งหน่อไม้ปะฮะปะออกจากหน่อจากแหนงนั่นปะ
ฮะมีหัน เห็นยังทางไหน
จังพ่อดอกจังอีอยู่จังสี่อยู่ เพิ่นอยากได้เกิบเพิ่น
ถ้ามันเกือบสีผ่าบ่
อืม มาออกมาบัดนี้ โอ้ยไปเลยหลอดเขาเอาให้
ปะปะห้ามปะไปเบิ่งหน่อไม้เด้อ
ไปไปเบิ่งดูเขาว่าออกหน่อไม้ออกลายแล้วปะ ไปย่างเอง คอยลงคอยลง อุ้ย ลงมาเด้อไปเด้อไปเด้อ
ลงมาลงมา ไปยังเองยังเองนะป้าว่าเกิดนะยังเองวะยังเอง ลงมา อ่ะยังเองไปยังปุ่นน้ำแม่ปุ่นโอ้ยกินมา เอามาไปยังยังไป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 ยังเมืองหน่อไม้เด้อหาเมืองหน่อไม้ไปคอยคอยลงมาคอยลงมาเร็วเร็วเร็วคอยลงคอยลงเออมามามาคอยลงมาคอยลงมา
มาคอยยางมา
อย่าตกนะ เออยัง
เย็นได้กระท่อมหน่อยตัวนี้ โอ้ย นั่งเล่นอยู่นี่ปะ หึ ปะไปเบิ่งหน่อไม้ก่อนปะ
ไปห้ามไปบังหน่อไม้ไป มามา
มาลูกมา
โอ้ยตกคุมสิเด้อ ไปไปยังยังสิแนวยังหาคุมน่ะ เงินเรื่องคุมกันเนี่ยกำลังเลย ไปบังห้ามได้ ไปนี่ ไปไกลลงไรยับมาเลย ว้าวไอ้ไปไกลได้ทำ หาบังทำไมไม่เห็นนอนในหนึ่งเลย ผัด
รถพย้อย ไปกระโดนปงใหม่นะนุ้ย
โอ้เย็น
ทางใดแน่นะท่าหน่อไม้นะ ป้าโถ
เอ้ย
อุ้ย บ่แม่นสองหน่อแล้วบ่เนย อู้อยู่นี่สองหน่อแล้วนี่นะเนย นี่
นี่นี่ตัวนี้ก็ออกแล้วนี่
นี่หน่อหนึ่ง อุ้ยนี่ก็หนึ่ง ทางใด
นี่นี่ก็ออกแล้วนี่ นี่
อืมโถหน่อไม้เฮาพี่น้องบาทนี่
มัน
ฮะ ได้มากระโดดนะให้แม่นะ อือเอามาให้แม่
โอ้ย
โอ้ยล่มเลยลูกค่อย
อันนี้นั่นแล้วก็ตัวนี้แล้วก็คุณสีใหญ่กว่าหมู
อืม
แล้วก็อันนี้นั่น
กำลังออก ป้าโถ ขอบใจเด้อ เบิ่งทางเด้อมาเบิ่งทางนี้ก่อนแม่น่ะมาเบิ่งทางนี้ ออกลายเนาะหน่อไม้เฮาบาดนี่ฝนตกแล้วบาดนี้ออก สิบ่ได้อัน
จะออกแปดหน่อ
ไปหากวางหาไก่ อ้าโถใหญ่ไวอีหลี มันคือใหญ่ไวแท้
มามานี่ใบใหม่นี่ เออปลิดรถ มาเล่นพี่ห้ามมาเล่น
อืมทางข้างอีปุ้ยนี่ปุ้ยออกแน่ปุ้ยเอ้ย
คือดอก
สองสามหน่อ
อ่ะ ได้ อะไรนั่นน่ะบริบาทมือบริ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 
แหนมันกำลังแตกเลยนี่
บริ ได้มีกับแกะเดี๋ยวบ้างตีกับแกะตีกับแกะกับแกะกับแกะว้ายแกะเป็นหน่วยเลยล่ะ
โถ่ลูกพี่เขาก็ได้ ผลเกาะอีกแล้ว นี่เกาะเดียวนี่แหละที่ออกลายนะ ที่หานอเขาเป็นเอาไปแกงกัน มันยาวก็สองสามนอก็พอป้าไปสิลมใส่พานไทยลูก ปะมันสิบาดมือปะไปเคยอยู่กระท่อมน้อยปะกระท่อมน้อยพู
ไปกระท่อมหน่อยไปไปเล่นอยู่กระท่อมหน่อยปะ
ไปไปเร็วเร็วเร็วเลยไปบนป้าเลยได้
นาเก็บเอาหมดมาเลย
รถไถพอลงดินนี่ยังจอดตะเคิงมาอยู่นี่
เอ้ยอย่าแกล้งนะอย่าแกล้งนะ
ยังยังยัง มีอยู่แมงสางนะ
อืม
เออแมงสางก็มีอยู่
คุ้มคุ้มไปเนี่ยตำเนี่ย
พอได้ห่มเลยต้นคูน แคมน้องยำเป็นดอกงามมันดอกมา
เด้อไปเล่นไปเล่นเด้อ
อิหยังลูก ใบคูนลูก มันก็ห้องต้นคูน เอาเนยเอาแมงสางให้น้องเบิ่งบ่ มามา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มีแมงสาบด้วยนี่
มาเด้อเอ้ยมาเด้อ
เต็มอยู่ มานั่งตูบหน่อยเด้อ
นั่งเล่นตุบน้อย
มาขึ้นมา ขึ้นมา มาสิเอาขึ้นอีก
คอยเด้อ โอ้ยท้องน้องท้องน้องไหนไหนน้องชาบ่ไว้บ่บ่พื้น
เอ้า สิจับแมงสาบ
ตายไปเบิดนะมีแต่ตัวใหญ่ๆ
มันก็ไหลคู่ เอาแมงสาบเนี่ยมันไปป้าไว้นี่เอางมถอกมันเอางมมันไหวงมมันไหว ว่ามันเกาะบังคับบ่ มันสิไป
มาก็มัวแต่หาหนู หาที่ใดก็มุกเข้าใจ
ตบโอ้ยตบมันบ่นะ อย่าไปตบมันตีมันสิไป
อยู่นี่ก็เย็นอากาศเย็นเพราะว่าหลังคามันโล่ง นอนเล่นอยู่ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมเด้อ